ชีวิตช่วงนี้นะกินซ่าตึงวันนะครับบัซ่าพักก็ซ่าจิ้นไหนๆก็ไหนๆละมาวันนี้ผมจะพาทุกคนมากินซ่าเหมือนกัน <laughs> ซ่าบะเขือนะครับ <laughs> นี่เลยนะครับผมหลังบ้านผมวันนี้บะเขือแจ้มันเริ่มแก่หันละเฮาก็จะมาเก็บบะเขือนะครับบะเขือแจ้นี่เวลาเฮากินนี่มันฮ้องว่าบะเขือหืนนะ <laughs> มันอธิบายเป็นภาษาไทยได้ดีว่าหืนนะผมก็เลยใส่เป็นบะเขือพลอยไปตัวนะครับบะเขือเปราะเนาะคือมันคานรสชาติกันนะจ๊ะก่อนที่เราจะซอยบะเขือนะครับเราก็อย่าเอาน้ำเนี่ยใส่เกลือลงไปก่อนเอาละมาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะซอยบะเขือเข้าไปแจ้นะครับมันจะบ่ได้ดำบ่ได้เศร้าบ่ได้เวาเนาะหลังจากนั้นเราก็จะมาซอยบะเขือนะครับใครเคี่ยวบดีเนี่ยเราก็ปอกเปลือกก่อนนะแต่บังเอิญว่าผมยังหนุ่มยังแน่นนะครับเคี่ยวผมดีอยู่ผมก็เลยใส่มันถึงเปลือกอันนั้นนะครับเนาะบ่ต้องกังวลเรื่องเม็ดมันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราหลังจากซอยแล้วเนี่ยเราก็จะกันอีกนะครับกันแห้งๆเลยบ่ต้องกลัวมันเจ็บนะครับผมเนาะเสร็จปุ๊บเสาะหากระชอนทีทีเออไม่ใช่ทีทีไงที่มันมีหูมอกเม็ดมันหล่อนได้อะเนาะแล้วเราก็จะเอามาช่วยมาล้างอีแหมรอบนะครับเครื่องยำมันก็มีนี่เลยนะครับเหมือนเดิมน้ำพริกแกงเมืองนะครับพริกแห้งหอมขาวหอมแดงกะปิเนาะอ่ะต่อไปนะครับวันนี้ผมจะใส่เป็นแคบหมูตัวนะครับผมก็เลยเอาแคบหมูมาสิบบาท <laughs> เอามาบุบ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 นี่นะครับผมเนาะต่อไปนะครับผมสำหรับหลายๆคนที่ถามว่าอีกน้ำพริกแกงเมืองนอกจากเอาแกงมันเอามีอย่างได้แหมนะครับเอามาซ่าก็ได้นะครับซ่าบะเขือเนี่ยนะ <laughs> ซ่าผักก็ได้นะครับซ่าปลากระป๋องก็ได้ซ่าผักม่วงก็ได้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับเอาวิธีเนี้ยนะครับเราก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับผมเนาะเทน้ำพริกแกงเมืองเนี่ยลงไปเลยหรือว่าไข่ตำแล้วเราก็จะเอามาผัดอีนะครับผมเนาะหลังจากเราผัดไปได้สักกำนะครับเราก็จะเอาแคบหมูที่เราบุบไปตะกี้ใส่เข้าไปเลยนะภายมากแคบหมูใส่นักๆนะครับแล้วก็เติมน้ำลงไปหาน้อยนะครับหลังจากใส่น้ำเข้าไปปุ๊บเนี่ยสังเกตดูว่ามันจะข้นขึ้นเยอะเลยนะครับผมเนาะก็ก้อยกลนเนาะเดี๋ยวมันจะติดกระทะนะครับหลังจากที่เราผัดไปได้สักกำนะครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับเอาขึ้นมาใส่จานละไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับเนาะมาว่าจะยำผักอย่างก็จ้างนะครับผมเนาะต้องเอาให้มันเย็นก่อนถ้าบางอันแล้วเวลามันฮ้อนเนี่ยเอาไปใส่ผักเนี่ยมันจะยอบมันจะสลดมันจะเศร้ามันจะบางงามนะครับผมนะอ่ะต่อไปนะครับเราจะเอาบะเขือนะครับมาใส่ในกะละมังแล้วก็เอาที่เรายำตะกี้นะครับเคาะใส่ลงไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมายำกันละนะแล้วก็จะมาปรุงรสนะครับก็จะมีผงปรุงรสแค่น้อยนะครับผงปรุงรสกับลุงแดงของผมนั่นแหละแล้วก็ผงนัวนะครับผมเนาะแค่นั้นสองอย่างเปาะนะครับหลังจากนั้นก็โกนไปเลยนะครับโกนนักๆนะครับมันต้องกลัวมันเจ็บชาบะเขือเนี่ยนะโกนจนกว่าไอ้เครื่องมันจะเข้าไปคลุกกับบะเขือให้มันครบทุกส่วนนะครับก็ก้อยเงี้ยไปนะครับไม่ต้องฟังเนาะแล้วก็หลังจากเขาโกนเรียบร้อยละลองจิ้มละมันโอเคละก็ใส่หอมป้อมต้นหอมแค่น้อยนะครับผมเนาะก็ถือว่าได้แล้วนะครับหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้เลยอ๋อตะเหมาะนะฮะถ้าใครมีหนังฮอเนี่ยเอาหนังฮอใส่ตัวก็เหมาะเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าผมจะกินกับจีนนะ <laughs> วันนี้ผมซ่าบะเขือก็จริงแต่ว่าผมก็ต้องมีจีนแนมถ้าบ่มีจีนแล้วเนี่ยมันจะจางนะฮะ <laughs> เฮาก็เลยปิ้งจีนเหียน้อยนะครับบ่ต้องปิ้งนักนะครับซี่โครงเทิมสองเทิมไปเถอะไม่ใช่เทิมเดียวนะฮะดูแล้วสุดท้ายก็จะ on top ด้วย coriander นะครับแค่นี้ก็แล้วละซ่าบะเขือพอด <laughs> บะเขือยังเหมาะ <laughs> มาปั้นข้าวนึ่งกุยได้เลยนะครับผม everybody ยอกนะฮะตายังคือนะครับกินกู้กับซี่โครงปิ้งหม้อๆนะข้าวนึ่งฮ้อนๆกับซ่าบะเขืออือหืออย่าลืมซี่โครงปิ้ง <laughs> หันก็ว่าน้ำพริกแกงเมืองเนี่ยได้หลายอย่างนะครับผมเนาะวันพรุ่งนี้อย่างนั้นก็ว่ากันทำกรรมนะครับคืนนี้กู๊ดไนท์จ้า